หัวหน้าเรียกผมมามีอะไรเหรอครับ
พอดีว่าฉันอยากจะให้นายช่วยในงานวิจัยของฉันหน่อยนะ
วิจัยอะไรเหรอครับปลูกผักหรือเปล่า
ปลูกผมต่างหากแม่คนเราหัวล้านแฮ่พอดีว่าการทดลองของฉันน่ะได้คืบหน้ามาระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็สำเร็จไปได้ด้วยดี ฉันก็เลยอยากจะให้นายเข้ามาช่วยนะ
ช่วยอะไรเหรอครับ
ฉันต้องการตัวนายมาหลอมรวมกับสิ่งทดลองของฉันน่ะ และเมื่อสิ่งนี้สำเร็จเมื่อไหร่แล้วก็โลกนี้จะสงบสุขดังที่ฉันหวัง
โลกสงบสุขอย่างนั้นเหรอ
แต่ว่าการทดลองนั้นย่อมมีความเสี่ยง
ต้องตัดสินใจก่อนการทดลองหรือเปล่าถ้าเกิดว่าการทดลองผิดพลาดผมจะเป็นยังไงล่ะครับ
นายก็จะเละเป็นขี้ยังไงเรา ฉันล้อเล่นนะฉันล้อเล่น ตายยังไงเรา
แล้วหัวหน้าจะให้ผมตายอย่างนั้นล่ะครับ
ก็ถ้ามันผิดพลาดนายก็จะตาย แต่ถ้ามันสำเร็จนะ ความฝันของฉันก็จะเป็นจริง
ผมเข้าใจนะครับว่าหัวหน้ามีอุดมการณ์ที่จะทำให้โลกนี้สงบสุขแต่หัวหน้าจะเอาชีวิตของพวกผมมาทิ้งแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ต้องมีการเสียสละกันบ้างและนายต้องมาทดลองโอ Detective ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธอะไรทั้งนั้น
แล้วถ้าผมปฏิเสธล่ะครับ
ฉันก็จะไม่ให้นายร่วมทีมกับเราอีก
งั้นผมขอลาออกครับ
แกไม่มีสิทธิ์
ลาก่อนครับหัวหน้า
กลับมานี่โอ Detective คอสแมน ฉันเลือกนายไปจัดการโอ Detective ซะ แกกล้าดียังไงที่ปฏิเสธหัวหน้า
ถ้าเป็นนายแล้วน่าจะทำหรือเปล่าล่ะยอมที่จะตายอย่างนั้นเหรอฮึใครจะไปยอม
ถ้าเป็นฉันน่ะล่ะ ฉันก็ไม่ยอมเหมือนกัน
อ้าวเฮ้ยผิดบทนายต้องบอกว่านายยอมดิ
อ๋อโอเค ถ้าเป็นฉันนะ ฉันจะยอมอุทิศทุกอย่างเพื่อหัวหน้า หัวหน้ามีบุญคุณกับพวกเรามาก นายก็รู้ ในวันที่พวกเราไม่มีใคร หัวหน้าเป็นเพียงคนเดียวที่ดูแลให้อาหารพวกเรา นายลืมไปแล้วกันเหรอ
แต่สิ่งที่หัวหน้าทำเขาไม่เห็นค่าพวกเราแล้วในตอนนี้เขาเห็นฉันเป็นสิ่งทดลองอย่างนั้นเหรอ
อาจจะใช่ หัวหน้าอาจจะไม่เห็นค่าของพวกเรา แต่ว่าสิ่งที่หัวหน้าสร้างน่ะ จะทำให้โลกสงบสุข
อย่าทำมาพูดเลยแต่ก่อนนายก็ฆ่าคนมาตั้งเยอะแล้วทำไมนายถึงอยากจะให้โลกสงบสุขล่ะ
ฉันเพียงแค่ทำตามที่หัวหน้าสั่ง สิ่งไหนที่หัวหน้าสั่ง ฉันก็จะทำ ฉันจะเดินตามทางของหัวหน้า มันต้องเป็นทางที่ดีที่สุด
งั้นก็เรื่องของแกแล้วกันฉันไปละ
ถ้าพูดดีๆแล้วนายยังไม่ฟัง ก็ต้องพูดทั้งน้ำตา
จะเอางั้นก็ได้คอสตูมมัน
โอ้ Detective
ว้าตาเอือสัวเพื่อเพื่อสัว
ตายไหมซะ
ตาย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 เตะเตะเตะต่อยเอชเอชอีชอูชอาโอสวิสวิชวายเฮือ
H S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  เอาเลยเอาเลยต่อยมันต่อยมัน เชื่อวัวเชื่อเชื่อเชื่อวัว
สัว สัว
ทำได้ดีมากคอสตูมแมน ในละผลของการที่ไม่ฟังคำสั่งของฉันโอดีเทคทีฟ เอาตัวมันไปคอสตูมแมน
ไม่ ไม่ไป
เงียบได้แล้วโอดีเทคทีฟ แกแพ้แล้ว
ไม่ คุณลุงครับขอแฮมเบอร์เกอร์อันหนึ่งครับ
ได้สิลูก เอาแฮมเบอร์เกอร์ไหนเรา
ฉลามเอาไหม
เออฉันเอาไส้กรอกดีกว่านะ
มีไส้กรอกไหมครับลุง
ไส้กรอกก็มีแต่ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสานเหรอเออเอาก็ได้ครับ
อ้าวทำไมนายตัดสินใจแทนฉันเนี่ย
ฉันรู้ว่านายชอบกินไส้กรอกอีสานไงมันอร่อยใช่ไหมล่ะ
เปรี้ยวได้ใจซะเหลือเกินเฮ้ย
สรุปก็คือเอาไส้กรอกอีสานหนึ่งแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์หนึ่งครับ
โอเคไส้กรอกอีสานกับแฮมเบอร์เกอร์นะครับ
จะว่าไปลุงหัวหน้าสัตว์ประหลาดได้ตายไปแล้วคุณลุงได้เห็นคนที่ฆ่าหัวหน้าสัตว์ประหลาดบ้างไหมครับคือผมอยากรู้จักเขาจริงๆเลยอ่ะเขาน่าจะเป็นคนที่เก่งมากๆเลยนะฉลามนะ
ใช่ฉันก็คิดงั้นเหมือนกัน พวกเธอคิดผิดแล้วล่ะนะ
ไอเดี๋ยว คิดผิดอะไรล่ะครับ
นั่นสิครับจริงๆแล้วนะคนที่ฆ่าสัตว์ประหลาดก็คือ
เอ้ยนี่มันคุณจอนนี่มาซื้อแฮมเบอร์เกอร์เหมือนกันเหรอครับเนี่ย
เออ
พอดีผมแค่มาเดินเล่นแล้วก็เจอพวกคุณกำลังซื้อไส้กรอกอีสานอยู่นะครับก็เลยมาเยี่ยมอ่ะ
โอ้โหพูดเป็นผู้ป่วยเลยมาเยี่ยม
นั่นสิ
จะว่าไปแล้วเมื่อกี้คุณลุงกำลังจะพูดอะไรเหรอครับ
พอดีลุงกำลังจะพูดว่ามีหัวไชเท้าขายอยู่ที่ร้านนี้ด้วย
โอ้โหหัวไชเท้าเหรอครับมันกินไม่เป็นนะไม่เอา
เป็นหัวไชเท้าห่อขนมปังครับ
เอ้ยลุงจะติดอ่างทำไมเนี่ยเมื่อกี้ยังพูดลื่นไหลอยู่เลย
นั่นสินี่คุณลุงเป็นอะไรเนี่ย
สบายดีไหมครับคุณจอน
สบายดีครับผมเพิ่งไปหาหมอมาเมื่อกี้เอง
เอ้าคุณเป็นอะไรอ่ะ
ปวดฟันเฉยๆนะครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองพอดีว่าบริษัทของพวกเราอยู่แถวนี้พอดีอ่ะอยากจะชวนคุณไปกินชาบ้านเราหน่อยเป็นการแบบว่าตอบแทนที่คุณพาพวกเราไปกินในครั้งที่แล้วน่ะ
ใช่ใช่
อ๋อคงไม่ได้หรอกครับพอดีผมต้องไปทำธุระต่อนะไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับ
โอ้ยน่าเสียดายจังเลยนะฉลามนะ
นั่นสิโหอุตส่าห์จะได้ตอบแทนแล้วกัน
งั้นผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ใกล้ๆนี่เองครับผมถ้าเดินใกล้ๆแค่นี้ไม่ปลอดภัยก็ไม่รู้จะพูดไงแล้ว
อยู่แค่นี้เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วเนี่ย
ไว้เจอกันนะครับคุณจอน
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
มาฉลามกลับบริษัทเราก็เถอะคิดถึงไงไม่ได้ไปนาน
เออนั่นสิ ถึงสักที
เอ้ยคิดถึงจะ
อะ
อะเด
นี่เราเข้าผิดห้องหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ฉันว่าถูกห้องแล้วนะไหนลองดูดิเออก็ถูกแล้วนี่
ถูกนะ
ทำไมของมันหายไปหมดเลย
โจรปล้นหรือเปล่า
โอ้โหมีอะไรให้ปล้นมาเนี่ย
พวกเธอมากันแล้วเหรอ
แหวก
เอ้ย
โอ้ยตกใจหมดเลย
โอ้ยฉันก็ตกใจเหมือนกันแต่ดีเลยหน่อย
สวัสดีครับคุณเจ้าของบ้านจะว่าไปทำไมของในห้องเรามันหายไปหมดเลยครับ
พอดีว่าฉันให้คนมาเก็บกวาดของในห้องพวกเธอน่ะพอดีว่ามันพังไปหมดเลยล่ะนะ
เอ้ามันพังได้ไงเพราะผมยังไม่ได้ทำอะไรพังเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าใครทำแต่ว่าก็ พังเละเทะไปหมดเลยล่ะนะ
ฉลามใครทำวะเนี่ย
ไม่รู้ดิโอ้พวกเราก็ศัตรูเยอะซะด้วย
เฮ้ย อ๋อหรือว่าอาจจะเป็นไอหัวหน้าสัตว์ประหลาดแน่นอนเลย
เอ้ยอาจจะใช่ก็ได้นะ
งั้นเจ๊ครับเดี๋ยวพวกเราก็ค่อยซื้อของย้ายเข้ามาใหม่นะครับ
ไม่ต้องแล้วล่ะจ้ะ
เอ้าทำไมอะ
พวกเธอเนี่ยถึงจะทำประโยชน์กับเมืองนี้มากมายแต่ว่าพวกเธอก็เป็นตัวอันตรายเหมือนกันนะ
มันหมายความว่ายังไงอะ
เจ๊กลัวว่าถ้าเจ๊ปล่อยให้พวกเธออยู่ที่นี่คนอื่นจะเป็นอันตรายน่ะรวมถึงเจ๊ด้วยแล้วก็บ้านของเจ๊
งั้นแสดงว่าเจ๊จะไล่พวกเราออกแล้วครับ
ใช่ยังต้องถามอีกเหรอไอ้พวกตัวซวย
ที่นี่มีแต่ความทรงจำของเรากับเอเลี่ยนด้วยสิ ขอบคุณเจ๊มากนะครับที่ให้พวกเราเช่าตั้งหลายเดือนงั้นพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้ว
ไม่นะครับ
เอเลี่ยนก็ยังนอนเหมือนเดิมนะฉลาม
ใช่วันๆเอาแต่นอนไม่ทำงานทำการเลยโอ้
นอนเป็นผักอ่ะฉันมีอะไรจะบอกนายนะเอเลี่ยนตอนนี้พวกเราโดนไล่ออกจากที่อยู่เก่าแล้วอะ
ใช่พวกเราต้องย้ายที่อยู่แล้วนะ
เมื่อไหร่นายจะหายนะเอเลี่ยนฉันอยากให้นายมาช่วยพวกเราจริงๆเลยพวกเราอยู่กันสองคนแล้วแบบปัญหามันรุมเร้าเต็มไปหมดเลยอะ
เออหรือว่าจริงๆแล้วนายตายไปแล้วนะ
ไอฉลามนายต้องไปฟังหัวใจเอเลี่ยนก่อนว่าตายหรือเปล่านายลองไปฟังนี้
ตุ้ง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 โอ้โหยังเต้นอยู่ยังเต้นอยู่
เฮ้ย โอ้โหหัวใจยังเต้นอยู่สุดยอดเลยเอเลี่ยนแถมอีกอย่างหนึ่งนะตอนนี้หัวหน้าสัตว์ประหลาดตายไปแล้วเมืองสงบสุขแล้ว
พวกเราจะปลอดภัยนายก็ไม่ถูกตามล่าแล้ว
แต่มันมีปัญหาอย่างหนึ่งไงตอนนี้ก็คือเราไม่มีที่อยู่ไง
เราคงต้องไปหาบ้านซื้อแล้วล่ะตอนเนี้ย
แล้วนายเหลือตังค์กี่บาทฉลาม
ขอแคะกระปุกแป๊บหนึ่งนะ
ฉันมีติดตัวอยู่น่าจะพอซื้อบ้านได้อยู่มั้งหลังนึงแต่ว่าเราก็หมดตัวแล้วนะถ้าเราซื้อปุ๊บอะ
เดี๋ยวฉันเอาตังค์ในกระปุกฉันไปช่วยไงเออ
อ๋อขอบคุณมากเลยฉลาม
สัก30 ล้านได้มั้งในกระปุกฉันเนี่ย
โอ้โหกระปุกมันจะเท่าไหนวะนะมี30 ล้านนะฉันไปแล้วนะเอเลี่ยนมาเยี่ยมแค่นี้แหละ
ไปดีกว่าไปกินข้าวกันนะเอเลี่ยน
ไปนะเอเลี่ยน ไปแล้ว
<chuckles> วันๆนี้เอเลี่ยนได้กินข้าวบ้างเปล่าวะเนี่ย <chuckles>
ทำไมสัตว์ประหลาดมันเหลือแค่นี้เองเนี่ย ไอ้จ๋อยมันเอาไปตายหาที่ไหนหมดนะ ที่ฉันเรียกทุกคนมาในวันนี้เนี่ย เพราะฉันมีสิ่งดีๆมานำเสนอ เฮ้ย ฉันมีสิ่งทดลองมานำเสนอ เป็นสิ่งทดลองที่ประสบผลสำเร็จของฉัน เชิญดูได้เลย การทดลองของฉัน